ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับ James Sense นั่นเองนะครับก็วันนี้เนี่ยเกม ฟรีฟาย นั่นเองซึ่งวันนี้ผมจะสอนเพื่อนๆเนี่ยปลดแบนในเกม ฟรีฟาย นะครับซึ่งการโดนแบนในเกม ฟรีฟาย เนี่ยมันก็มีหลายอย่างนะทั้งที่โดนแบนจากการโปรนะครับก็คือนี่เนี่ยจะไม่สามารถแก้ได้นะซึ่งนี่เนี่ยต้องไปดูวิธีการแก้จากช่องอื่นนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้นะแต่ว่านะครับใครที่โดนแบนจากการถูกรายงานจำนวนมากนะครับซึ่งยิงหัวเก่งเกินแล้วก็โดนแบนนี่เนี่ยสามารถทำได้นะครับหรือแม้แต่เผลอไปการทำบั๊กนะครับก็นี้เนี่ยก็สามารถทำได้ แล้วก็ไปเจอเพื่อนที่เล่นโปรนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันและอย่างหนึ่งนะครับก็คือการโดนแบนด้วยเพชรแดงครับซึ่งเพชรแดงเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเจอนะครับเพราะว่าหลงไปดูช่อง YouTube คนอื่นเนี่ยครับแล้วก็เขาสอนดึงเพชรคืนใช่ไหมครับแล้วก็มีคนเนี่ยนำมาทำตามแล้วก็เติมแล้วก็ดึงคืนเติมแล้วก็ดึงคืนเติมแล้วก็ดึงคืนจนทำให้เพชรตัวเองเนี่ยมีเยอะนะครับแต่ว่าพอใช้เสร็จแล้วก็วันต่อมาเนี่ยก็โดนแบนนะครับก็นี่เนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โดนแบนได้ครับอ่ะแป๊บนึงนะผมขอเบาแสงหน้าจอก่อน ปวดตา อ่ะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยเข้าไปทำเลยนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนเนี่ยต้องมีทางด้านของ Facebook นะครับเป็นเฟซไลฟ์หรือว่าเฟซปกติก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Facebook ครับก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่ทางด้านของ Garena Free Fire นะครับก็คือเข้ามาทางด้านของเพจหลักเลยนะซึ่งเพจหลักเนี่ยจะมีผู้ติดตามถึงสองเออถึงยี่สิบล้านผู้ติดตามนะครับหรือว่าถูกใจนั่นแหละนะก็ให้เพื่อนเนี่ยมาส่งเรื่องในทางด้านของข้อความได้ทันทีเลยนะครับคือสามารถส่งได้เลยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือทางด้านของผู้พวกแอดมินเนี่ยจะไม่ค่อยได้อ่านนะครับก็พยายามส่งไปเรื่อยๆนะครับก็ส่งในช่วงเช้านะแนะนำให้เป็นช่วงแปดโมงครึ่งนะครับแนะนำให้เป็นเก้าโมงดีกว่าเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับประมาณนี้ก็ส่งไปช่วงนั้นนะครับก็น่าจะมีแอดมินทำงานอยู่นะหรือว่าเขาทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ก็ส่งไปเถอะนะครับก็คือถ้าใครที่โดนแบนเนี่ยส่งเข้าไปแล้วก็พิมพ์เนื้อหาว่าเราเนี่ยโดนแบนเรื่องอะไรนะครับไปสุ่มเจอผู้เล่นอะไรแบบนี้นะครับหรือว่า ยิงหัวแม่นเกินไปโดนรายงานเยอะเกินไปนี่เนี่ยก็สามารถแจ้งไปได้ทางนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ตอบขึ้นมานะอันนี้กรณีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือกรณีที่สองเลยนะถ้าเขาเนี่ยไม่ตอบขึ้นมานะครับให้เราเนี่ยโทรเลยครับคือสามารถโทรได้นะเนี่ยกดเข้าไปตรงรูปโทรเนี่ยแล้วก็จะสามารถโทรได้เลยนะครับ คือเธอเอ่อโทรตรงนี้ผมเคยโทรไปแล้วนะซึ่งจะเป็นสายของ call center ด้วยนะครับก็คือสามารถพูดคุยกับเขาได้เลยก็จำ ยู ไอ ดี ของตัวเองด้วยนะครับก็จะเป็นการแจ้งเรื่องนะซึ่งเขาเนี่ยจะทบทวนรหัสของเราเนี่ยให้ใหม่นะครับว่าเราเนี่ยสมควรโดนแบนไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับสำหรับการปลดแบนในเกม ฟรีฟาย แบบถูกต้องนะครับไม่ต้องไป ทำให้เครื่องเสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นการรูทเครื่องเพื่อปลดแบนอะไรนี้เนี่ยอันนั้นมันเสี่ยงเกินไปนะครับคือใครคิดจะรูทเครื่องเพื่อปลดแบนเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าทำนะครับเพราะว่าเครื่องของเราเนี่ยก็จะไม่มีตัวกันไวรัสสักอย่างเลยนะครับเวลาเราจะเข้าเว็บอะไรไปเนี่ยคือถ้าติดไวรัสมาเนี่ยคือมันจะไปทั้งเครื่องเลยนะครับ อ่ะก็ผมเนี่ยเคยโดนนะก็คือการล้างเครื่องแล้วก็จะโฆษณาเด้งมาจนผมเล่นโทรศัพท์เครื่องนั้นไม่ได้เลยนะครับนั่นเนี่ยเป็นข้อเสียของการรูทเครื่องนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเอ่อสำหรับด้านวิธีการปลดแบนทางด้านเกม ฟรีฟาย นะครับก็ใครเนี่ยที่เกิดปัญหาทางด้านการไหนเนี่ยก็ลองไปใช้วิธีการมาสอบถามทางด้านของแอดมินได้นะครับถ้าเพชรแดงเนี่ยต้องเติมคืนนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับโอเคก็ถ้าใครเนี่ยชอบคลิปแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกดปุ่มติดตามช่องผมด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม